สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำเสนอ แกงภาคเหนือครับ เคยทานตอนแม่ทำให้ทาน ก็คือแกงฮังเลนะครับ แกงฮังเลก็คือแกง ทางภาคเหนือที่ได้รับอิทธิพลมาจาก พม่านะครับ ประกอบด้วยเนื้อหมู3ชั้น เนื้อหมูสันคอ เครื่องปรุง แล้วก็มี เครื่องแกงฮังเล ผงฮังเล ขิงซอย กระเทียม น้ำมะขามเปียก และก็ น้ำตาลปึกนะครับ ก่อนที่เราจะทำนั้นเราก็ต้องเอาหมูมาหั่น ประมาณ1นิ้วกว่าๆนะครับ1พอเป็นคำๆนะครับ ทั้งหมู3ชั้นทั้งสันคอหมูนะครับ แล้วเราก็นำไปคลุกเคล้ากับเครื่องแกงนะ พอดีผมไปเที่ยวทัวร์ ธรรมสัญจรที่ จังหวัดน่านนะครับ แวะ เห็นแล้วอยากทานแกงฮังเลคิดถึงแม่เลยก็ ทำทานดูนะครับ ต่อไปจะได้นำเอาเนื้อหมูทั้งสองชนิดไปหมักกับเครื่องแกงฮังเลนะครับ ผมนำเนื้อหมู นะครับ เนื้อหมูที่เป็นสันคอหมูกับหมู3ชั้นนะครับ มาคลุกเคล้ากับเครื่องแกงแล้วหมักไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้เครื่องแกงเข้า ซึมไปในเนื้อหมูจะทำให้เกิดความอร่อยขึ้นนะครับ หลังจากที่ผม หมักหมู3ชั้นสันคอหมูกับเครื่องแกงฮังเลแล้วประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ผมก็นำมา รวนให้ สุกนะครับ เพื่อจะได้ นำไปต้มต่อไปครับนะ บางสูตรก็ใช้น้ำมันนะครับ แต่ผมใช้ น้ำเปล่าๆนะครับ รวนให้เนื้อหมูตึงๆก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ เนื้อหมู3ชั้นสันคอหมู ที่ผมหมักไว้ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็รวนไปจน เริ่มจะตึงตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็รวนไปสักพักหนึ่งแล้วก็จะใส่น้ำลงไปนะครับ จากนั้นผมก็นำเอา เนื้อหมู ที่ผัดกับเครื่องแกงฮังเลเรียบร้อยแล้วนะครับ มาใส่ในหม้อหุงข้าวนะครับ เพื่อทำการตุ๋นไปก่อนนะครับ คือต้มไปเรื่อยๆ ผมนิยมใช้หม้อหุงข้าวเพราะว่าไม่ต้องกำหนดอะไรมาก ใส่เสร็จกด คลุกก็รอว่าเดือดแล้วก็ตามความพอใจเรานะครับ ว่าจะเดือดนานเท่าไหร่ แล้วเราก็นำมา ปรุงนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ปรุงอะไรทั้งสิ้น ยังไม่ใส่ น้ำมะขามเปียก ไม่ใส่น้ำตาลปึก ไม่ได้ใส่ขิงซอยหรือกระเทียมนะครับ ผมรอให้มัน งวดก่อน ตุ๋นให้ นิ่มก่อนแล้วก็ค่อยปรุงรสนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ใส่เครื่องปรุงนะครับด้วยน้ำตาลปึก น้ำมะขามเปียก เกลือ กระเทียม และก็ ขิงซอยนะครับ เรียบร้อยแล้ว นะครับปรุงรสเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ ชิมอะไรตาม ความถนัดของผมนะครับ แล้วก็ตุนไปเรื่อยๆก่อนนะครับจนกว่า ต้องการนะครับ เขาบอกว่าแกงฮังเลที่จะทานให้อร่อยก็ต้องไว้ค้างคืนนะครับ ถึงจะอร่อยนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วผมเพียงแต่ตุนเพื่อให้ความเข้มข้นนะครับ อันนี้ครับนี่คือหน้าตาของแกงฮังเล ที่ผมได้ปรุงไว้เรียบร้อยแล้ว โดยเคี่ยว เป็นระยะเวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ เนื้อก็คงจะนิ่มแล้ว แล้วก็ น่ารับประทานนะครับ สูตรเมืองแพร่ แกงฮังเลเมืองแพร่นะครับ ก็ เรียบร้อยแล้ว แต่ยิ่งให้อร่อยก็ต้องอุ่นไว้นะครับ ค้างคืนไว้1 คืน อุ่นให้จนเนื้อ นิ่ม ละลายในปากนะครับ สวัสดีครับ